ยังอยู่กันที่เรื่องของการท่องเที่ยวครับ อุทยานเขาลำปีหาดท้ายเหมืองจับมือโรงเรียนพาเด็กร่วมเก็บขยะชายหาด อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานายอนิวัฒน์รักนก ผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ ร่วมกับคณะครูเจ้าหน้าที่โรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้างนำเด็กนักเรียนระดับประถมศึกษา 1-3 จำนวนกว่า 200 คน ร่วมกิจกรรมเก็บขยะชายหาดตามโครงการร่วมพิทักษ์รักหาด เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความตระหนักและร่วมกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีเจ้าหน้าที่อุทยานนำน้องๆเด็กนักเรียนร่วมกันเก็บขยะชายหาด พร้อมกับให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องขยะพลาสติกที่ลงไปสู่ท้องทะเล จนสร้างผลกระทบต่อวงจรชีวิตของสัตว์ทะเลหายาก โดยเฉพาะเต่าทะเล ซึ่งเด็กๆให้ความสนใจและร่วมกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานครับ
นายอนิวัฒน์รักหนุกนะครับก็ยังกล่าวนะครับว่าปัจจุบันนะครับปัญหาชายหาดได้กระทบต่อระบบนิเวศและการท่องเที่ยวบางส่วนนะครับเป็นขยะจากการทิ้งไม่เป็นที่แต่ส่วนใหญ่เป็นขยะจากทะเลที่ถูกคลื่นลมนะครับพัดมาเกยสะสมการจัดทำโครงการร่วมพิทักษ์รักหาดขึ้นเพื่อทำความสะอาดชายหาดให้คงสวยงามนะครับลดการสะสมของขยะและมีการกำจัดออกจากระบบนะครับเพื่อป้องกันนะครับการหมุนเวียนกลับมาสู่ท้องทะเลที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์ทะเลหลายชนิดโดยเฉพาะเต่าทะเลพร้อมสร้างความพอใจนะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนในพื้นที่ด้วยครับ
ทางอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองต้องขอขอบคุณโรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้าง ที่นำเด็กนักเรียนมาศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ และร่วมกิจกรรมเก็บขยะชายหาดตามโครงการร่วมพิทักษ์รักหาด เป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีความตระหนักและมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รู้สึกรักถิ่นฐานบ้านเกิดตนเองครับ